ปกติแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คงมองว่าการไปเที่ยวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีสุดๆใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าผมไม่ได้คิดแบบนั้น โอเคคือผมก็ไม่ได้เกลียดการไปเที่ยวหรอกนะครับ การได้ออกไปเที่ยวออกไปแตะหญ้าเนี่ยมันก็สนุกดีเหมือนกัน แถมยังได้ประสบการณ์ใหม่ๆเอาไปเล่าให้เพื่อนฟังก็ยังได้ แต่ว่าการไปเที่ยวเนี่ยบางทีมันก็มีอุปสรรคที่ทำให้การไปเที่ยวของเราเนี่ยหมดสนุกได้ตลอดเวลา ซึ่งอุปสรรคเนี่ยก็มีมากมายตั้งแต่ การจัดกระเป๋า คือก่อนจะไปเที่ยวเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนก็ต้องเริ่มจากการจัดกระเป๋ากันก่อน ถ้าสมมุติว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศสักครั้งหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมไปเนี่ยก็เยอะมากๆ แล้วถ้าหากยังขาดเหลืออะไรเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องรีบไปซื้อของที่ยังขาดเพื่อมาจัดกระเป๋าให้เสร็จในนาทีสุดท้าย แล้วเนี่ยก็ถึงวันที่ต้องไปสนามบิน ซึ่งในวันนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืด นั่งรถไปสนามบินด้วยความง่วง พอไปถึงสนามบินแล้วเนี่ยก็ต้องต่อคิวเพื่อเช็คอิน พอเช็คอินเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าไปใน gate เพื่อนั่งรอเฉยๆจนกว่าจะถึงเวลาขึ้นเครื่อง แต่ก็ยังไม่ถึงเวลาขึ้นเครื่องสักทีเพราะว่าอยู่ดีๆเขาก็ประกาศว่า flight ของคุณเนี่ย delay คุณก็เลยไปหาอะไรกินแก้เบื่อที่ร้านอาหาร แต่ว่าอาหารเนี่ยก็ไม่ค่อยอร่อยแถมยังราคาแพงเกินเหตุอีกด้วย จนในที่สุดเนี่ยก็ได้เวลาขึ้นเครื่อง หลังจากที่คุณขึ้นเครื่องมาแล้วเนี่ย คุณก็จะได้นั่งเฉยๆอยู่บนที่นั่งของคุณอีกประมาณ 18 ชั่วโมง และที่นั่งของคุณเนี่ยก็เป็นที่นั่งตรงกลางที่ประกบด้วยคนตัวใหญ่ 2 คน แถมบนเครื่องเนี่ยก็ยังมีเด็กทารกขึ้นเครื่องมาอีก 15 คนอีกด้วย อ๋อแล้ว flight ของคุณเนี่ยก็มีหลุมอากาศอีก 6 หลุมอีกด้วย หลังจากที่ถึงที่หมายแล้วเนี่ยในที่สุดก็ถึงเวลาที่คุณจะได้เที่ยวสักที สภาพอากาศ การไปเที่ยวแต่ละครั้งเนี่ยนอกจากจะต้องวางแผนการเดินทางแล้วเนี่ยยังต้องวางแผนเรื่องสภาพอากาศอีกด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าคุณไปเที่ยวทะเลคุณก็อาจจะเจอสภาพอากาศแบบนี้ หรือในวันที่คุณใส่เสื้อกันหนาวเนี่ยคุณก็อาจจะเจอสภาพอากาศแบบนี้ นอกจากเรื่องสภาพอากาศแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือคุณต้องวางแผนการเดินทางด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะหลงทางได้ง่าย ๆ แต่ต่อให้คุณวางแผนการเดินทางมาอย่างดีแล้วเนี่ยคุณก็อาจจะเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ตลอดเวลา อย่างเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีหลายแบบ ซึ่งที่ผมเจอบ่อยๆเนี่ยก็คือ คนเยอะ ผมเชื่อว่าในชีวิตประจำวันของหลายๆคนเนี่ยก็ต้องเจอคนเยอะอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่พอถึงเวลาช่วงหยุดยาวเนี่ยทุกคนก็จะมีความคิดแบบเดียวกันนั่นก็คือ ไปเที่ยวดีกว่าทำให้ปกติที่คุณเจอคนเยอะในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนี่ย คุณก็จะต้องไปเจอคนเยอะเวลาที่คุณไปเที่ยวอีกด้วย ซึ่งพอคนเยอะแล้วเนี่ยก็นำไปสู่เหตุการณ์ไม่คาดฝันต่อไปนั่นก็คือ คิวยาว ผมจำได้ว่าตอนที่ผมไปเที่ยวดิสนีย์ซีที่ญี่ปุ่นเนี่ย ผมต้องต่อคิวขึ้นเครื่องเล่นอยู่ประมาณ 45 นาที เพื่อที่จะได้เล่นเครื่องเล่นนั้นที่ใช้เวลาประมาณ 5 นาที ถึงมันจะเป็น 5 นาทีที่สนุกก็เถอะ แต่อย่างเพื่อนผมคนนึงเนี่ยก็มาเที่ยวที่ดิสนีย์ซีคนละครั้งกับผม แต่ว่าหนักกว่าตรงที่เพื่อนผมเนี่ยต่อคิวนานไม่ได้ต่างกับผม แต่ว่าเครื่องเล่นเนี่ยดันมาเสียตอนถึงคิวพอดี แพง แน่นอนว่าการจะไปเที่ยวแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องใช้เงิน ซึ่งก็มีตั้งแต่ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พัก ค่ากิน ค่าช้อปปิ้ง ซึ่งก็อาจจะทำให้เราเนี่ยหมดตัวได้ง่าย ๆ การปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมของประเทศที่เราไปเที่ยว ไม่ว่าเพื่อนๆจะไปเที่ยวประเทศไหนเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมของประเทศนั้น อย่างน้อยเลยก็ต้องพยายามเรียนรู้ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาที่ประเทศนั้นเนี่ยใช้สื่อสาร หรือนอกจากภาษาแล้วเนี่ยมารยาทต่างๆ ก็ควรจะเรียนรู้ไว้เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าคุณไปเที่ยวที่วัดหรือศาลเจ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ย คุณก็ควรจะเรียนรู้วิธีการล้างมือ การโยนเหรียญบริจาค การไหว้ขอพร เพราะว่าถ้าคุณไม่ศึกษาเรื่องพวกนี้ไปบ้างเนี่ย คุณก็อาจจะเผลอทำอะไรที่ดูเสลอก็เป็นไปได้ หรือจริงๆก็อาจจะไม่มีใครสนใจก็ได้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มิจฉาชีพ การไปเที่ยวแต่ละครั้งเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจอมิจฉาชีพที่จ้องจะหลอกเอาเงินเราไม่ว่าทางตรงหรือว่าทางอ้อม อย่างเช่นพวกแท็กซี่ผิดกฎหมายที่คิดค่าโดยสารแพงๆ หรือว่าโจรที่จ้องจะเล่นงานนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปเที่ยวก็ต้องระวังตรงนี้ไว้เหมือนกัน Flight cancel ผมเคยไปเที่ยวเกาะเต่าที่ปกติก็เดินทางลำบากอยู่แล้ว แต่ว่า flight ขากลับของผมเนี่ยดันโดนยกเลิกซะอย่างนั้น ผมเลยต้องเปลี่ยน flight เพื่อไปขึ้นสนามบินอีกที่หนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นการเดินทางที่อ้อมโลกสุดๆ กว่าที่ผมจะกลับมาถึงกรุงเทพได้ สิ่งสุดท้ายที่เป็นอุปสรรคของการไปเที่ยวเนี่ยก็คือ การบอกลา คือต่อให้ทริปนั้นเนี่ยจะสนุกแค่ไหน แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่ายังไง เพื่อนๆก็ต้องบอกลาทริปที่แสนสนุกนี้แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตที่น่าเบื่อเหมือนเดิม เป็นอะไรที่เศร้าสุดๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า